AunPun Vlog สวัสดีค่ะเพื่อนๆวันนี้หนูมีอะไรมาเล่นด้วย
โอ้ มีอะไรเล่นเหรอคะ มันคืออะไรคะเนี่ย
ชอบค่ะ
ชอล์ก ไหน หยิบให้ดูหน่อยสิคะ อันนี้เหรอ ไหนดูซิ ขอดูได้ไหมคะ ขอดูหน่อยซิว่ามันคือ สีชอล์ค สีชอล์คขนาดใหญ่ลบง่ายด้วยนะ เขาบอกว่า วาดภาพ outdoor แล้วก็ easy clean jumbo size แล้วก็ non toxic สำหรับเด็กจ้า มันคือสีชอล์คสำหรับเด็กใช่ไหมคะ นี่ เอาอย่างนี้ อันปันขา เอ้ย เราวาดบนนี้เลยเหรอ ได้เหรอ ได้ใช่ไหม ถ้าอย่างนั้น เรามาวาดรูปกันไหมคะ วาดรูปน้องอันปันอยากวาดรูปอะไรวาดเลยนะ แล้วก็ใช้สีอันเนี้ยวาด นี่ แม่มีพื้นที่ให้ เท่านี้เลย ใหญ่มาก เห็นไหม วาดให้เต็มเลยได้ไหมคะ ได้ไหมคะ
อย่าปิดขาสิ
เอา ถ้าอย่างนั้นเรามาวาดแข่งกันดีกว่า เดี๋ยวแม่จะวาดเอาตัวอะไรดี
ไม่รู้อะ
อ้าว หนูอยากให้แม่วาดอะไรดีคะ วาดแมวไหม แมว เรามาวาดแมวกันดีกว่าค่ะ
ใส่
มาแม่ขอก็ได้มา
หน่อย
เวลาวาดวาดทางเดียวนะคะ แล้วก็วาด ไป เราต่างคนต่างวาด อยากวาดอะไรก็วาดเลย โอเคไหมคะ
หนูวาดแมว
แม่ไปวาดแล้ว แม่วาดตรงนี้นะ แม่วาดอะไรดีล่ะ วาดแมว นี่ แม่จะวาดแมวนะคะ แล้วก็มีอันนี้ด้วยนะ เขาเรียกอะไร กระดิ่ง แล้วยังไงต่อล่ะแมว
แม่ทำไมแม่สวยจังอ่ะ
อ้าว วาดเลย วาดได้เลยค่ะ เดี๋ยวเราวาดเสร็จแล้วเรามาดูกันว่าเราวาดอะไรกันบ้าง จ๋า เดี๋ยวเรามาดูกันเนาะ
ตัวให้แม่เลย
ฮะ
วาดตัวให้แม่เลยหนูรู้ว่าตัวมันเป็นยังไง
ตัวมันเป็นยังไงอะลูก อ้าวคอ
รอแป๊บนึงนะ
อย่างนี้ แล้วยังไงต่อ
ตัวเป็น
หางแมวจะยาวมาก อย่างนี้ เย้ น้องวาดอะไรคะ น้องอัณปัณวาดอะไร
แบบ วาด ปากดาว
อ่ะ เดี๋ยวเราต่างคนต่างวาดกันไปเนาะ แล้ววาดเสร็จแล้วเรามาดูกันว่าผลงานของแต่ละคนเป็นยังไง น้องอัณปัณทำอะไรคะ เทลงไปแบบนี้เลยเหรอคะ วาดอะไรอยู่คะเนี่ย
ผสมสีกันค่ะ ไม่ได้วาดค่ะ
อ๋อ
ไม่เอาจะเอาออกมาเป็นสีอะไรเนี่ย จริงๆอ่ะ
นั่นน่ะสิ เป็นสีอะไรคะเนี่ย
ขาวยัง ดำยัง ว่ะ ปัดทิ้งกัน
อ้าว โอ้ มันเช็ดออกง่ายขนาดนี้เลยเหรอคะ แล้วหนูไม่กลัวเลอะเหรอคะเสื้อผ้า เลอะได้ไหมลูก
ปัดออก
วาดอะไรดี พี่ปุณมาวาดด้วยกันไหม เอาเลย วันนี้พี่ปุณจะมาช่วยเราวาดนะคะทุกคน วาดได้หมดเลยพี่ปุณตรงนู้นตรงนี้
พี่
แล้วเดี๋ยวเราวาดเสร็จแล้วเรามาดูกัน
พี่ปุณมาเล่นน้ำทะเลกับหนูนะคะ คือคนนี้
อ๋อ พี่ปุณที่อยู่ในคลิปน้ำทะเลใช่ไหมคะ ใช่แล้ว เดี๋ยวพี่ปุณจะมาวาด
พี่ปุณจะวาดอะไรก็วาดเลยมันลบออกง่ายมากเลยนะพี่ปุณ
แล้วเดี๋ยวเราไม่ต้องกลัวนะคะว่ามันจะเลอะเทอะหรือเปล่า เพราะว่าเดี๋ยวพอเราวาดเสร็จแล้วถ้าเราจะล้างเราก็เอาสายยางมาฉีดได้เลย นี่ พร้อม ตอนนี้หน้าบ้านของยายนี่เอง ซึ่งเราขออนุญาตยายเรียบร้อยแล้วเนาะ ไปต่อเดี๋ยวแม่จะวาดต่อนะคะทุกคน แล้วเดี๋ยวเรามาดูกันว่าเราจะวาดอะไร วาดให้เต็มไปเลยเนาะ ใหญ่ไปเลยนะคะ
ตันตันแล้วว่าไม่มีคิ้วแล้ว
ตอนนี้ผู้ร่วมอุดมการณ์ของเรามีเยอะขึ้นแล้วนะคะ ตอนนี้มีทั้งหมดสี่คนแล้วรวมแม่ด้วย นี่ เรากำลังจะวาดให้เต็มหน้าบ้านไปเลยใช่ไหมคะอัณปัณ เต็มหน้าบ้านไปเลยเนาะ นี่
นี่
อันนี้พี่ปุณ โอ้ อันนี้เป็นเด็กเด็กผู้ชายแล้วก็เด็กผู้หญิง นี่ โอ้โห พี่ปุณวาดได้เยอะเลย อัณปัณเป็นตัวเสริมใช่ไหมคะ โห อัณปัณไหนดูกางเกงก่อน โอ้ my god เกิดอะไรขึ้นเนี่ย อัณปัณ เกิดอะไรขึ้นคะเนี่ย เวลาอันที่วาดแล้วเราจะไม่เหยียบนะลูก ถ้าเราเหยียบแล้วมันจะ มันสีมันจะลอก นี่ อันนี้เดี๋ยวแม่จะระบายสี สีเขียวเพราะว่าเราวาดกบ โห อันนี้พี่วุ้นวาด อัณปัณไปเสริม <laughs> โอ้ยพี่วุ้นวาดสวยนะเนี่ย เป็นภาพเด็กผู้หญิงเหรอะคะ ใครทำลายกระป๋องของเรา
สวยจัง
นี่อันนี้คืออันปัน นี่อันปัน
นี่ให้ดูนะคะ สีก้อนใหญ่มาก มันเป็นชอล์กชอล์กธรรมดาเลย แล้วก็ใส่สีได้ทีนี้
หนูอยากได้สีชมพูเข้ม
สีชมพู นี่ชมพูเข้ม
ว่าตรงนี้ได้ไหมอะหนู
วาดตรงเรียบๆดีกว่าค่ะ จะได้สบายมือหน่อย
ตรงนี้
ใช่แล้ว มีตัวอะไรอีก นับปูว่าอะไรอีกดี ไหนน้องอัณปัณขา ไหนขอดูก่อน ขอซูมหน่อย ไหนหนูหนูลองมองกล้องดีๆได้ไหมคะ ขอซูมหน้าหน่อย ดูสภาพค่ะ ทุกคน
หกสิบเหมือนกัน
ดูสภาพค่ะ
ผีเสื้อเหรอ
ไหนดูเสื้อค่ะ ดูกางเกงสิ โอ้โห เท้า โอ้โห โอ้โห อันปันบอกเพื่อนๆสิ อยากสนุกไม่ต้องกลัวเลอะใช่ไหมคะ ถ้าอยากสนุกไม่ต้องกลัวเลอะนะคะ แล้วเดี๋ยวเราไปอาบน้ำกัน
เราจะล้าง ล้างกันนะคะ
ปรากฏว่ายายมาเห็นแล้วยายช็อกใช่ไหมคะ เราก็เลยจะต้องล้างก่อน ยายจะได้ไม่ตกใจว่าจริงๆแล้วเนี่ยมันล้างออกง่ายนะคะ เดี๋ยวเด็กๆก่อนล้างมาเช็ดก่อนเอาเอาชอล์กมาเก็บก่อนลูก มาเก็บชอล์กก่อนค่ะ นี่ เอามาอันปัน
อันปันฉีดเลยลูก
ฉีดเลยค่ะ เฮ้ย ยังไม่หมด
อันปันเดียว ได้เลย
เอ้าฉีดเลย ได้ไหมคะ นี่ ฉีดออกง่ายมาก
โอ้สีสวยเลยอ่ะ
อืม ล้างหมดไหมคะ ล้างไหวไหมคะอันปัน ทำเลอะก็ต้องล้างให้สะอาดใช่ไหมคะ
คลิปนี้เราก็ต้องลาไปก่อน
อย่าลืม
อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้ช่องอันปันรถด้วยนะคะ บ๊ายบาย
บ๊ายบาย
ไปรดน้ำก่อน
บ๊ายบาย